ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
เจอแล้วนุ่น วรนุชที่แท้หน้าคล้ายศิลปินเกาหลีคนนี้ ยกให้เป็นนางเอกในดวงใจคนไทยหลายๆคนตลอดกาลสำหรับสาวนุ่น วรนุช ภิรมย์ภักดี ณ ตอนนี้ก็ผันตัวเป็นนักแสดงอิสระเต็มตัวแล้ว และเรื่องที่เป็นที่น่าฮือฮาคงจะหนีไม่พ้นความหน้าเหมือนของสาวนุ่นกับศิลปินสาวจากเกาหลีใต้อย่างไอรีน หนึ่งในสมาชิกวง Red Velvet นั่นเอง แต่จะเหมือนหรือจะคล้ายขนาดไหน ให้ทุกคนตัดสินกันเองดีกว่าจ้า